ช่วงที่ 3 Campus and City Tour by แพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
สุขฤทัยสวัสดีครับ 欢迎来到สุฤทัย学校。 Welcome to สุฤทัย School.
ครับท่านผู้ชมครับจากการที่ทางรายการแล้วก็ชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่ภายใต้สมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่นะครับได้ลงทำ MOU สถานศึกษาปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าที่โรงเรียนสุขฤทัยซอยรามอินทรา 65 เขตบางเขนนั้นน่ะ เราได้พบน้องๆครับที่เขามีผลงานเกี่ยวกับการวาดภาพ โรงเรียนสุขฤทัยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับแล้วก็บุหรี่มวนด้วยผมเห็นแล้วเป็นภาพที่ประทับใจครับวันนี้ผมก็เลยจะพามาพบกับผลงานของน้องๆที่โรงเรียนสุขฤทัยครับที่นั่งอยู่ทางซ้ายมือและขวามือผมเดี๋ยวผมจะให้เริ่มจากน้องคนขวามือสุดของผมเลยนะครับแล้วก็ไล่มาจนถึงคนสุดท้ายนะครับอ่ะน้องคะรายงานตัวได้เลยแล้วก็บอกด้วยว่า
ค่ะ
ภาพที่เราวาดเนี่ยเรามีแรงบันดาลใจอย่างไรถึงวาดภาพนี้สื่อออกมา
อ๋อค่ะหนูสวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงลภรดาเชิงชายอยู่ป .6/1 นะคะก็ภาพนี้วาดขึ้นเพราะว่า จะ บอกทุกคนว่าห้ามสูบบุหรี่ค่ะเพราะว่ามันจะไปทำลายปอดแล้วก็ก่อมะเร็งกับร่างกายเราค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐนิชาจิตสุวรรณค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1นะคะ รูปนี้หนูได้แรงบันดาลใจมาจากคนที่ ชอบสูบบุหรี่ค่ะ อันนี้คือบุหรี่ที่ จะให้คนปกติไปสูบนะคะ แล้วคนนี้เขาไม่อยากสูบและ คือบุหรี่อยาก จะเอาชีวิตของเขาค่ะ ถ้า คนนี้ได้สูบบุหรี่ คนนี้ก็จะ เกิดโรคมะเร็งแล้วสามารถเสียชีวิตได้ค่ะ
โอ้เดี๋ยวนะ ท่านผู้ชมครับผมชอบตรงนี้ น้องเขาว่าอันนี้คือ
บุหรี่ค่ะ
บุหรี่แต่ท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับ บุหรี่เขาเป็นรูปของปีศาจครับ มีเขาด้วยใช่ไหมทำไมเราถึงวาดบุหรี่เป็นรูปปีศาจคะ
ใช่ค่ะ บุหรี่ก่อให้เกิดมะเร็งก่อให้เกิดสิ่งร้ายๆจากคนคนหนึ่งค่ะ ก็คือ ก็เหมือนปีศาจที่ มันไม่ดีอะค่ะ
บุหรี่สามารถทำให้คนตายได้
ใช่เป็นโรคมะเร็ง
นั่นคือปีศาจในจินตนาการของเราบุหรี่คือปีศาจนะครับถ้าไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับปีศาจก็ทำไมคะ
อย่ายุ่งกับบุหรี่
อย่ายุ่งกับบุหรี่เพราะถ้ายุ่งกับบุหรี่แล้วจะ
เกิดให้ก่อมะเร็งค่ะ
ก่อมะเร็งแล้วเสียชีวิตตายได้เห็นไหมครับบุหรี่
แล้วก็สามารถเสียชีวิตได้ค่ะ
ในภาพของน้องเขาคือปีศาจนะครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหนูเด็กหญิงปารมีเกกินะ อยู่ป.6/2 ค่ะ ก็รูปนี้แรงบันดาลใจหนูได้จากบุหรี่สามารถทำร้ายร่างกายเราได้ค่ะ ก็บุหรี่มีพิษนำชีวิตสู่ความตายค่ะ ก็เหมือนว่าบุหรี่เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นมือเราแทนค่ะ เหมือนมันได้กลืนกินชีวิตเราเข้าไปแล้วค่ะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับบุหรี่กลืนกินชีวิตเราเข้าไปได้น้องก็เลยสื่อออกมาถึงในเรื่องของ หลุมศพ RIP เห็นไหมครับมีหลุมศพด้วยมีไม้กางเขนมีหัวกะโหลกเลยตายหมดเลยแล้วไอ้เข็มฉีดยานี่คืออะไรคะ
ก็เป็นเหมือนว่าฉีดสิ่งไม่ดีที่ไม่ดีเข้าสู่ร่างกายค่ะ
อ๋อเห็นไหมเหมือนกับเอาสิ่งไม่ดีเข้าสู่ร่างกาย ธงชาติไทยนะคะ
ก็สื่อว่า ประเทศไทยของเราอะค่ะก็มีคนที่ล้มตายจากบุหรี่เนี่ยไปเยอะพอสมควรเหมือนกันก็อยากจะรณรงค์ให้คนไทยเลิกสูบบุหรี่เยอะขึ้นนะคะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับภาพนี้ไม่ใช่แค่จินตนาการที่น้องเขามีว่าสูบแล้วตายนะครับแต่น้องเขาเอาข้อมูลสถิติด้วยว่าคนไทย ตั้งแต่อดีตมา สูบบุหรี่เยอะเพราะฉะนั้นพอสูบปุ๊บ
ใช่
ผลสุดท้ายก็คือ
ตาย
ตายนะครับเพราะฉะนั้นนี่เขาสื่อเลยว่าถ้าจะให้ประเทศไทยสถิติในเรื่องของ บุหรี่ มวนและบุหรี่ไฟฟ้าลดลงต้องทำยังไงคะ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เลิกสูบบุหรี่นะคะแล้วก็น้องๆน้องๆนะคะที่กำลังจะเข้าไปลองดูสิ่งนี้ก็อยากให้ลองออกห่างจากสิ่งนี้ดูจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ
ไปไกลๆนะครับน้องเขาบอกว่าไปไกลๆแล้วจะดีนะ เอาไว้ก่อน ทีเด็ดต้องไว้ทีหลังนะ น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปานปริญญาสบายชื่อเล่นชื่อน้องพอใจค่ะ ก็คือภาพนี้หนูได้แรงบันดาลใจจาก บุหรี่ที่เป็นปีศาจค่ะก็คือคนนี้เขาก็จะยื่นชีวิตให้บุหรี่เหมือนว่าแลกชีวิตกับบุหรี่ค่ะ
ภาษาจีนใช่ไหม คืออะไรคะ
ชีวิตค่ะ
อะไรนะ
ชีวิตค่ะ
แปลว่า
แปลว่าชีวิตค่ะ
ชีวิต
ค่ะ ก็คือ
ชีวิต
แลกชีวิตกับบุหรี่ค่ะ
อ๋อถ้าเราอยากจะมีชีวิตยืนยาว
ก็คือไม่ต้องสูบบุหรี่
อย่าเอาชีวิตเราไปแลกกับบุหรี่เพราะถ้าสูบแล้วชีวิตจะ
ไม่มีชีวิต
ไม่มีชีวิตคือตายเร็วใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องเขาบอกว่าถ้าอยากให้มีชีวิตยืนยาวอย่ายุ่งกับ
บุหรี่
บุหรี่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเปียรักโคชพันธ์นะคะ รูปที่หนูสื่อถึงก็คือ การสูบบุหรี่เนี่ยมันไม่ได้เกิดผลเสียแค่กับตัวเอง แต่ว่าควันของบุหรี่เนี่ยมันสามารถไปเกิดผลเสียกับผู้อื่นที่อยู่รอบข้างได้ค่ะ
โอ้โหความหมายของน้องคนนี้นะครับ น้องเขาเป็นห่วง สุขภาพของผู้ที่ไม่สูบบุหรี่
ใช่ค่ะ แต่ว่าแบบโดนคนที่สูบบุหรี่
ใช่ไหม
ควันจากคนที่สูบบุหรี่ครับอาจจะทำร้ายร่างกายเขาได้ค่ะ
อ๋อเห็นไหมครับอันนี้คือเขาเรียกว่าควันบุหรี่มือสองมือสามใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขาไม่สูบแต่เขาต้องเดือดร้อน
ต้องเดือดร้อนด้วย
เพราะคนที่สูบ
คนที่สูบ
อ่ะทีนี้ถ้าเราเนี่ยอยากจะบอก คนที่สูบบุหรี่ว่า จะไปรบกวนคนที่เขาไม่สูบเนี่ยเรามีวิธีพูดหรือสื่อกับเขาอย่างไรบ้าง
ก็จะสื่อว่าแบบถ้าสูบบุหรี่เนี่ยหนูก็จะบอกเขาเลยว่ามันเป็นผลเสียกับตัวเองด้วยแล้วก็เป็นผลเสียกับผู้อื่นด้วยเพราะว่าควันของบุหรี่นะคะมันลอยออกมาแล้วก็อาจจะไปโดนผู้อื่นที่อยู่แถวนั้นได้
อืมเคยไหมเคยเจอเคสแบบนี้ไหม
เคยเจอ
กับตัวเราเอง
เคยค่ะ
อ่ะแล้วเราทำยังไง
หนูก็บอกพี่เขาค่ะว่าแบบเออพี่อย่าสูบเลยนะคะมันไม่ดีแล้วก็แบบเป็นผลเสียต่อผู้อื่นด้วย
แล้วเขาฟังไหม
เขาก็ฟังเขา
เขาฟังใช่ไหมอันนี้เราไปบอกเขาที่ไหน
ตรงตลาดเขาตอนนั้นหนูไปซื้อข้าวแล้วหนูก็เห็นเขา
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ น้อง อยู่แค่ชั้นอะไรนะคะ
ป.6ค่ะ
ชั้นป.6 นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นความกล้าผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยหรืออีกหลายๆท่านเนี่ยนะครับ เอาความกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับไปใช้น้องเขาเห็นว่าคนที่สูบบุหรี่นั้นน่ะสูบแล้วควันก็มาโดนน้องเขา น้องเขาก็ได้เดินเข้าไปบอกให้เลิกสูบนะเพราะมันจะมากระทบกับตัวน้องเขาแล้วก็ตัวคนที่อยู่ข้างๆด้วย นี่ถือว่าเป็นเด็กที่กล้านะในการที่จะไปบอกเขาแล้วเขา อายุเยอะมากหรือแก่ไหม
ประมาณเป็นวัยรุ่นนิดๆค่ะ
วัยรุ่นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้ชายค่ะ
ผู้ชายแล้วตอนที่เราไปบอกเขาเนี่ยสีหน้าเขาเป็นยังไง
สีหน้าเขาคือตอนนั้นนะเขาเหมือนจะไม่รับฟังแต่ว่าหนูก็บอกเขาว่าแบบ หนูก็บอกเขาไปค่ะเขาก็โอเค
เห็นไหมครับ เราไปบอกเขาด้วยเหตุผล ทุกคนแหละครับ ถ้าเขามีเหตุผลเขาต้องฟังและน้องเขาน่ารักด้วยคนนั้นเขาก็เลยฟังน้องนะครับ แหมสุดยอดเลยอันนี้คือเห็นแก่ประโยชน์ของ คนอื่นด้วยว่าเป็นจะเป็นทำให้คนอื่นเนี่ยเขาได้รับโทษจากควันบุหรี่ สุดท้ายแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์
<laughs> สวัสดีครับ ภาพนี้เนี่ยจะสื่อถึงห้ามสูบบุหรี่ครับ เพราะว่าจะทำให้เสียชีวิตครับ แล้วผมก็วาดเป็น step step ครับ ก็คือ เริ่มแรกเนี่ยก็จะรู้สึกเจ็บเจ็บหน้าอกเจ็บหัวใจครับ แล้วก็ต้องไปโรงพยาบาลครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าสูบยังสูบไปอีกเนี่ยก็จะ ถึงแก่ความตายครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่า ถ้าสูบบุหรี่ อันแรกเลยเจ็บหัวใจ อันนี้ไม่ใช่อกหักใช่ไหม
ไม่ไม่ครับไม่
ไม่อกหัก
ไม่ไม่
ทำไมถึงต้องเจ็บหัวใจ
เนื่องจากควันบุหรี่อะครับมีสารเป็นเหมือน สิ่งที่ไม่ดีต่อร่างกายเป็นสารนะครับ
มันมีสารนิโคตินมีทานะ
อ่าใช่ครับ ครับ
เข้าไปที่หัวใจเลย
ปอดหัวใจอะไรพวกนี้ครับ
หัวใจปอดเจ็บ
เจ็บทำให้เจ็บ
ครับ
ก็ต้องไปโรงพยาบาล แต่ถ้ายังสูบไปอีกเนี่ยก็ถึง ตายครับ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับภาพนี้เป็นปริศนาธรรมเลยนะครับนี่ ถ้าสูบบุหรี่ เจ็บชุยที่หัวใจแล้วก็ปอด เห็นไหมครับเขาทะแยงลงมาข้างล่างจากขวาลงมาล่างซ้ายเป็นรูปของโรงพยาบาลนั่นคือ เข้าโรงพยาบาล
ครับ
แต่ ถ้าเข้าโรงพยาบาลแล้วออกมายังไม่หยุดอีกดูกากบาทที่เฉียงตัดลงมาอีกด้านหนึ่งครับ หัวกะโหลกความตายแล้วก็
หัวกะโหลกแล้วก็ RIP Rest in Peace ค่ะ
Rest in peace สุสานเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือกากบาทครับไม่ครับอย่าไปยุ่งกับมันใช่ไหม
ครับ
คำนี้สื่อมากแล้วทำไมใช้สีออกโทนสีแดงสีส้ม
เพราะว่า บุหรี่เนี่ยเวลาจุดครับจุดด้วยไฟแล้ว อาจจะทำให้โลกร้อนได้ด้วยครับเนื่องจากควันที่ออกมาจากบุหรี่ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะแฮร์รี่พอตเตอร์ของผม จุดบุหรี่มันต้องใช้ไฟ ไฟก็คือสีแดงสีส้ม จุดแล้วนอกจากตัวเองแล้วคนรอบข้าง จะเดือดร้อน
โลกก็ร้อน
โลกก็ร้อนด้วย อ่ะอันนี้อยากจะให้ฝากเลยนะกับคนที่เขายังสูบอยู่เรามีวิธีจะบอกเขายังไง
เลิกบุหรี่เพื่อคนที่คุณรักครับ
เลิกบุหรี่เพื่อคนที่คุณรัก
คน ครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อน หรือใครก็ตามครับ
เรียกได้ว่า ถ้าคุณรักทุกคน ควรจะหยุดการสูบบุหรี่
ใช่ครับ
อ้าวละ อ่ะตอนนี้พี่จะให้ฝากกับท่านผู้ชมกับเพื่อนๆเลยที่เขายังสูบบุหรี่อยู่ทั้งบุหรี่มวนบุหรี่ไฟฟ้า เราจะมีอะไรฝากเขาบ้างอ่ะเริ่มจากตรงนี้เลย
ก็อยากให้ทุกคนนะคะนึกถึงว่าแบบการที่เราสูบบุหรี่เนี่ยมันอาจจะลดความเครียดของเราได้แต่ว่ามันก็ส่งผลเสียต่อร่างกายของเราเหมือนกันก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเลิกบุหรี่กันให้เยอะมากขึ้นค่ะ
หนูก็อยากให้ทุกคนหลีกเลี่ยงในการสูบบุหรี่นะคะ ถ้าเราสูบบุหรี่เราไม่ได้จะเกิดกับตัวเองด้วย คนอื่นก็จะอาจจะเกิดด้วยค่ะ
ก็หนูคิดว่าถ้า การที่เราสูบบุหรี่มันสามารถ หลายคนอาจจะคิดว่าการที่สูบบุหรี่จะทำให้หายเครียดได้แต่ว่า ถ้าเรายิ่งสูบมากขึ้นมันก็ยิ่งทำร้ายร่างกายเรามากขึ้นแล้วก็ ทำให้เราจากโลกไปแบบเร็วขึ้นทั้งที่เราไม่ทันตั้งตัวค่ะ
ก็หนูก็อยากให้ทุกคนเลิกสูบบุหรี่เหมือนกันค่ะเพราะว่าบุหรี่ก็ไม่ได้ส่งผลดีต่อร่างกายของเราแล้วก็สามารถก่อโรคได้ด้วยค่ะ
ขอหนูอยากบอกว่าอยากให้ทุกคนนะคะงดการสูบบุหรี่ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือไม่ไฟฟ้านะคะเพราะว่าอย่างที่หนูว่าเลยนะคะเพราะว่าสูบบุหรี่เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลเสียแค่ตัวเองแต่มันส่งผลเสียไปถึงคนรอบข้างด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนผมนะครับ ผมก็จะอธิบายตามรูปนี้นะก็คือ เจ็บเข้าโรงพยาบาลและก็ตายครับ ถ้าหากยังสูบบุหรี่อยู่นะครับ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับและนี่คือไอเดียของน้องๆโรงเรียนสุขฤทัยนะครับที่เขาถ่ายทอดไอเดียและความคิดสร้างสรรค์ของเขาออกมาในรูปของภาพในเรื่องของศิลปะครับ และวันนี้ครับ เราต้องขอบคุณน้องๆนะครับเหล่านี้ที่เขามีสิ่งละอันพันละน้อยเกี่ยวกับในเรื่องของบุหรี่มวลบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยและถ่ายทอดออกมาเป็นภาพเนี่ยสื่อให้กับท่านผู้ชมเนี่ยเข้าใจเลยว่า น้องๆเนี่ย เขาคิด ต่อบุหรี่และรักโรคอย่างไรบ้างวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับจากโรงเรียนสุขฤทัยครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอเพียงหัวใจยังมีความหวัง เธอจงเดินต่อไปด้วยพลังหากมันจะหนักเพียงไหน ขอ เพียงใจเธอไม่หวั่นไหว เธอลองมองบนฟ้าที่แสนไกลบอกใจ จะไม่มีวัน แพ้ตัวเอง
เพราะว่าเวลาในชีวิตนั้นไม่ได้มีแค่ควันพิษ เลิกลองเลิกมองเลิกไปคิด เพราะชีวิตนั้นมีค่าถึงเวลาบอกลาบุหรี่ไฟฟ้าและธรรมดาก็เสียเวลากับอนาคตสดใสที่เธอต้องก้าวไป